สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับ จะพาทุกท่านมาติดตามดูนะครับ เจ้าภูผานะครับสำหรับการไปทดสอบฝีเท้ากับ Futboy เป็นครั้งแรกนะครับภูผาก็ใส่ เอี้ยมสีฟ้าเนี่ยนะครับเนี่ยเรากำลังจะแย่งบอลนี่แหละครับ ตอนนั้นเนี่ยอายุประมาณสักแปดขวบครับ ก็ได้มีโอกาสไป ทดสอบฝีเท้ากับ Futboy เป็นครั้งแรกนะครับ ยุคนั้นน่าจะเป็นยุคที่กำลังรวมรวมตัวกันอยู่นะครับ โดยอาจารย์เต้นะครับก็รู้จักกันก็เลยแนะนำ ชวนมาลองดูนะครับก็ไปนะครับอันนี้จำไม่ได้แล้วว่าเป็นสนามแถวไหนนะครับ ในรุ่นนั้นๆก็จะมีที่รู้จักยังจำได้ตอนนี้ก็มีบุญดีนะครับอาเลนะครับ น้องปันปัน นะครับเอิร์ธนะครับเอิร์ธนี่ปัจจุบันก็อยู่นนทบุรีวิทยาลัยครับ ปัจจุบันก็สิบสามปีกันแล้วล่ะครับ ลูกทุ่มนะครับผู้พาอยู่ใน ทีมเดียวกับ เสื้อสีฟ้านั่นแหละครับ ตอนนี้กำลังแย่งบอลกันอยู่ครับ นี่ครับแกะออกมาได้ไหมไม่ได้ครับอยู่ที่อาเลอาเลมาที่บุญดีบุญดีดึงนะครับ หมุนได้หนึ่งรอบภูผาเข้าไปแย่งครับเอาแย่งได้ซะด้วยครับเอาโดนแย่งกลับอีกแม่ลูกนี้ อ่าครับผมก็กำลังน่ารักน่ารักครับตรงนี้ก็ขออนุญาตด้วยนะครับเอาภาพเด็กๆมาย้อนกันให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่ะนี่ลูกอยู่ที่บุญดีครับ ล้มลุกคลุกคลานครับตอนนั้น ถือว่าเก่งๆกันทุกคนครับ ส่วน นะครับดูครับภูผาก็วิ่งเลาะไปเรื่อยครับอ่ะไปแย่งบอลกลับมาได้ไหมครับ แย่งกันไปแย่งกันมาเอ้าเตะเอามา อ้าวแย่งกลับมาได้อีกครับทีมสีเหลือง อ่ะ ไปต่อเลยครับอันนี้จำไม่ได้ครับน้องปันน้องปันหรือเปล่าไม่แน่ใจ อ่ะมาที่บุญดีครับ
เสร็จเลยการเล่นเลยเอบัส
ติดอ้าวยังได้ต่ออ้าวล้ม <laughs> แน่
ดีไปเลย
ก็ล้มลุกคลุกคลานกันครับ เตะออกไป เป็นลูก แม่ครับ เบียดกันไปเบียดกันมาครับ อ้าวบอลยังอยู่ที่ทีมสีฟ้า อ่า ตอนนั้นก็จะเป็นรุ่นห้าห้า ห้าหกนะฮะผสมกันมา มีห้าสี่ด้วยบางคนนะครับอ่าบอลอยู่ที่ภูผาครับ แกะบอลออกมาได้ครับลูกนี้มาครับ จ่ายออกข้างแล้วออกข้างบอลออกข้างไปครับเป็นลูกทุ่มของ ทีมของบุญดีนะครับผมว่างั้น เลี้ยงบอลเลาะมาภูผาเข้าไปแย่งครับ นี่น้องโฟด้วยฮะน้องโฟที่อยู่โคราชด้วยครับอันนี้ถ้าจำไม่ผิดนะครับ นี่ก็จำชื่อไม่ได้แล้วนะครับ อ่ะมันจิ้มไปเรื่อยครับแย่ไปเรื่อยครับภูผา บอลออกข้างอีกแล้วครับ เป็นลูกทุ่มของใครเอ่ย เป็นลูกทุ่มของฝั่งสี ฟ้าอ่าสีฟ้าสีน้ำเงินนั่นแหละครับ ทุ่มออกมาให้ภูผาภูผา จับบอลไม่อยู่ครับลั่นออกมา
เยี่ยมมากเลยว่า
อ่าเป็นน้องเอิร์ธครับ
แต่ว่าดูยังไงเขาทุ่มอยู่ลูก
แย่งบอลกันแล้วออกไปครับ ปัจจุบันไม่ค่อยได้เจอกันครับเจอกันอยู่ไม่ค่อยกี่คนเท่านั้นนะครับก็คงจะแยกย้ายไปอยู่ตามโรงเรียนต่างๆกันนะครับ อันนี้ลูกนี้ฟาวแล้วครับ น้องน้อง เข้าใจว่าชื่อใจดีหรือเปล่าผมจำชื่อไม่ได้
วันนี้ราชาลูกนิ่งทั้งนั้นเลย
อันนี้ห้าสี่อันเนี้ย คุณดียิงไปอ้าว โค้ชมาเป็นประตูให้นะครับ เอาจ่ายออกมาไม่ดีอีกโดนยิงซ้ำอีกทีแหมไม่เข้า ภูผาเข้ามาแย่งบอลครับลูกนี้ ไม่ได้ครับ บอลออกข้ามไปอีกแล้วครับ
แต่ว่าเหลี่ยมบอลเราทุ่มแล้วเรียกบอล
ตอนนั้นตัวพี่เอิร์ธนี่ถือว่าเป็น
บอล
อันตรายครับตัวนี้
เตรียมบังเตรียมบังเลย
เบอร์สิบหกนั่นแหละครับ เสียงแว่วๆอยู่นั่นก็เสียง จานเต้ครับ เป็นลูกทุ่มครับ ทุ่มออกไป ยังได้บอลอยู่ครับ
ไปเลยว่าเล่นเองเล่นเองกินตัวไปกินพื้นที่
เลี้ยงขึ้นมาบ้างครับ มาแล้วครับลูกนี้ แหมตามไม่ทันครับกล้อง ออกข้างไปครับอ้าว น่าจะได้ประตูหรือเปล่าครับลูกนี้ มาที่เจ้าเอิร์ธครับเนี่ยโอ้ไวนะครับเท้านี่ ออกข้างครับเป็นลูกทุ่ม ของสีฟ้า สกัด ไปโดนสีเหลืองออกครับ มาตัดภาพไปอีกมุมนึงเลยครับโยนบอลออกมา แม่เกือบเหมือนกันครับลูกนี้ ยังรับไว้ได้ครับ
เนี่ยปิดปิดเลยเอาเลยชกชกชกขโมย
โอ้โหเลี้ยงไปแล้วครับนี่นะพี่เอิร์ธนี่เนี่ยอือหือนี่นี่มาที่บุญดีพาเข้าไปแย่ง ไม่ได้ครับจ่ายออกทางกราบซ้าย เข้าแดนกลางใครเข้าไปแย่งไม่ไม่ได้ครับ ภูผาเข้าไปเบียดแย่งอีกที ไม่ได้ครับลูกนี้ ยิงอีกลูกนี้มาเบาเกินไปครับแม้ถ้าเป็นประตูเด็กๆนี่อาจจะ เข้าก็ได้นะครับ บุญดีบอลอยู่ที่บุญดีเอาเตะติด มาทีอยู่ที่เจ้าเอิร์ธเจ้าเอิร์ธคืนหลังเลยครับ
cover หน่อยเออดีเลยว่าไล่ตัวบนไว้
นะ เสียงบอกให้ไล่ตัวบนไว้ครับเนี่ยเจ้าเอิร์ธครับ
ให้สุดให้สุดให้สุด
น่เลี้ยงไปได้อีกต่อครับตรงนี้เจ้าภูผาวิ่งเข้าไปตัดบอลโอ้โห
เจ๋วเลยมีตัววิ่ง
เป็นลูก บอล จากทีมของสีฟ้าครับ เปิดออกมาติดครับโอ้เจ็บหรือเปล่าครับลูกนี้ อ่าเพื่อนเจ็บซะแล้ว ปั่นเลยฮะอ่านั่นแหละจะเป็นพันตัดมา ช็อตนี้เลยครับ ไปอยู่ที่น้องปันแล้วฮะลูกนี้ บุญดีครับเข้าไปแย่งไม่ได้ครับแหมจอมเทคนิคนะครับปันนี่ ผาเข้าไปแย่งกับเอิร์ธ อ่าลูกนี้มาดู ทันไหมครับ แม่ไม่ทันนะลูกออกขาหลังไปครับ
มา cover ช่วย
อืม
เกมรับเรากำลังเป็นเกมรับแล้วลูก
สนุกนะครับตอนนั้น ยังละอ่อนกันทุกคนนะ ปัจจุบันก็เก่งๆกันทั้งนั้นแหละครับ อ้าวลูกเชียร์ ภูผาแย่ง อ้าวตั้งใจน้องตั้งใจในห้าสี่นะครับ อ้าวแย่งบอลได้ตัดบอลได้ไหมครับลูกนี้ จ่ายบอลมา เอวัต ตั้งใจเสียบอลไหมแหมเกือบเสียบอล ยังอยู่ที่เอวัตครับจ่ายมาให้ภูผาภูผา จ่ายคืนให้ประตูครับ ออกมาทางด้านขวา
ไปเลยไปเลยเรว่าวิ่งแล้วเรว่าวิ่งแล้ว
เปิดบอลเข้ามา อ้าวหลุดมาเลยครับลูกนี้ ให้ไหมครับจ่ายไหมครับโอ้ยยิงเลยครับลูกนี้เข้าไปสุดสวย อ่ะสลับฝั่งกันบ้างครับตอนนี้ อีกอีกอ่าอีก quarter นึงครับ นี่ภูผาครับนี่
ดีว่ะภูผาสุดยอด
เสียบอลซะแล้วครับ บอลออกข้างครับ
ใช่ป่ะ ตีตีฮะ
ไปลูกทุ่มครับ บอลยังคลุกคลิกคลุกคลิกกันอยู่ครับตอนนั้นก็ ยังไม่ได้มีรูปแบบอะไรชัดเจนมากนะครับ เข้าไปแย่งบอลกันตอนนี้ ตอนนั้นผู้ปกครองก็นั่งดูกันขอบสนามนะครับ ในยุคที่บอลเด็กๆนะครับผู้ปกครองก็ แม่เชียร์ลูกนะครับสนุกดีฮะ เห็นเด็กๆเขาเล่นฟุตบอลกันนะบอลอยู่ที่ภูผาครับ เบียดแย่งกันอยู่ อ้าวล้มไปแล้วใครแล้วครับนะ
ไปอาเลมา
อาอาเลอาเนี่ยอาเลอันนี้ก็เก่งครับเนี่ยอาเลนี่
สวยโอ้ยบัสจ่ายลูกนี้
จ่ายสวยครับยิงติดแม่ยิงติดเสาครับ เป็นลูกทุ่มของสีเหลืองครับ ทุ่มไป ติด ยิง โอ้โห แหม ลูกนี้
ดีแล้วพุทธ
โด่งออก
พุทธยังไม่ค่อยมั่นใจยังไม่ค่อยคุ้น
หลังไปเลยครับ
พุทธดูเกมรับด้วยเราเกมรับอยู่พุทธ
อ่า ก็สั่งการกันน่าดูครับตอนนี้ ก็สอนวิธีการเล่นนะครับ อ่าก็ยังอยู่สีฟ้าอยู่นะครับ เดินไปเดินมา ก็เรียกว่า เป็นครั้งแรกๆในการเล่นฟุตบอลนะครับ หลังจากซ้อมส่วนใหญ่ก็ ยุคนั้นก็ไปอยู่ที่เมืองทองนะครับไปอยู่ที่เมืองทองวัดกู้อ่ะ ก็ ไม่ค่อยได้เล่นรุ่นเดียวกัน เพราะว่ารุ่นเดียวกันมีกันแค่สองคนนะครับ ท่านก็ก็เลยมาลองลองดูกับ Futboy ดู นะครับ เอาละครับตรงนี้แม่สวยครับตรงนี้ เปิดออกมา เอาเข้าไปแย่งครับ คืนไปที่ เอาไม่ได้คืนนะครับแหมเปลี่ยนฝั่งมาแล้วยิงลูกนี้แม่ติดประตู จะไม่ได้ครับว่าตอนประตูเป็นใครนะครับ ก่อนที่จะมาเป็นน้องไตเติ้ลนะครับเอาเข้าไปแย่งเสียบอลครับ เจ้าเอิร์ธมาอีกแล้วเจ้าเอิร์ธมาน้องเอเชียจิ้มบอลออก บอลอยู่ที่บุญดี ดึงซ้ายดึงขวาผ่านมาที่ แม่จำชื่อไม่ได้จริงๆคนนี้ อ่าติดบอลติด เอาได้ทีครับ บอลอยู่ที่สีฟ้านี่นะครับ จำชื่อไม่ได้ อืมคลิกคลุกคลิกแย่งกันอยู่ครับ พาเข้าไปแย่งบอลล้มแหมเอากดล้มอีกเอาเอาบอลได้ไหม แหมบอลอยู่ที่เจ้าเอิร์ธครับ โอ้โหเตะสกัดลูกนี้
เยี่ยมมากเอิร์ธ
ภูผาคืนให้ อ่าบอลไปไม่ได้ครับติดอยู่ที่สีเหลืองอีกแล้วบุญดีครับลูกนี้ เตะสกัดออกไปน้องเอเชีย
เตะเข้าซ้ายอย่าบอล
ยิง มา ข้ามคานไปครับลูกนี้ เท้าเข่าแล้วครับถ้าจะเหนื่อยครับภูผา
cover แค่นั้นแค่นั้นฝึกยืนแค่นั้นแหละพอแล้วปล่อยให้ปล่อยให้ปล่อยปล่อยเขาดิ้นไปเลยปล่อยเขาดิ้นไปเลย ปล่อยเลยเรายืนแค่นั้นพอแล้วปล่อยปล่อยไปเลยปล่อยไปเลย หัดยืนดูด้วยดิ
อ่ะเป็นลูกเปิดจากประตูครับ เตะออกมา ติดแม่ไม่ติดครับยังหลุดมาได้ เอเชียเตะออกไปเลยครับติด ที่บุญดีบุญดีอ้าวภูผา เข้าไปแย่ง อืมบอลออกข้างครับเป็นลูกทุ่มของ ทีมสีฟ้าบ้างครับ อ่า <laughs> ทุ่ม เปิดออกซ้ายเข้ามา ผ่านตาประตูออกไปครับ
แต่มันได้ภูผามาภูผามันทลายหมดเลย
อ่า เอเชียครับตรงนี้
ตามเลยเดี๋ยวตามเลย
จ่ายบอลมาติด
เออ
น่ายังได้อีกครับ สีฟ้าเอาอยู่ที่ภูผา ผาเลี้ยงไปแล้ว จ่ายให้
เนี่ยข้างหน้าก็เล่นง่ายอย่างเดียวป่ะ
กองหน้ายิงลูกนี้ อ่า เข้าไหมฮะ เสียงเป่านกหวีดฟืด น่าจะเข้าไปแล้วครับ อืม อ่ะ ว่ากันใหม่ครับ
เนี่ยตัวเนี้ย ไม่มีทีเดียว เยี่ยมเยี่ยมมาดี หาตัวไอเชียหาตัว
เดินไปเดินมาครับ บอลชักเริ่มเหนื่อยแล้ว
เฮ้ยหลัง
ควอเตอร์ที่สองครับ ผมก็รวบรวมมาให้เลยนะครับ ตอนนั้น ก็ยังอายุประมาณแปดขวบครับ
ตั้งใจเรียกบอลตั้งใจเรียกบอล
เป็นลูกทุ่ม เอเชียไหมฮะ
ไปพี่โฟมี
ทุ่มไป อยู่ที่อเลครับลูกนี้ เอเชียเข้ามาแย่งได้ จ่ายออกไป
นั่นแหละนั่นแหละ
เอาแล้วครับพลิกไปแล้วครับลูกนี้
นั่นแหละเข้าซ้ายเลยวะ
เอากล้องตามไม่ทันแล้วครับ
โอ้โหเลยไม่เหนียวอะ
อ่ะ หมด quarter ที่สองครับ อ่ะ มาต่อ quarter ที่สามครับ ตอนนี้เปลี่ยนฝั่งบ้างครับ ภูผาใน มาใส่เอี้ยมสีเหลืองครับ อยู่ในทีมสีเหลืองบ้างนะครับ แต่สังเกตง่ายๆก็คือเสื้อสีแดงครับด้านใน
นี่มองแล้วเงยเงยเงย
ลูกนี้ เอาจะเอิร์ธนะครับ จะเอิร์ธไปอยู่เป็นสีฟ้าบ้าง
ไปบัสการเล่น
อ่ะ เทมาให้ที่ภูผา ภูผาไปต่อไม่ได้ครับ ฝืน อ้าว ยังดึงออกมาได้ไหม
การเล่นเลยบัส
เคลียร์ไปให้ อ้าว ล้มแล้วครับตรงนี้ ฟาวครับ เจ้าเอิร์ธ เอาละครับ เจ็บซะแล้วครับ เจ้าเอิร์ธ ไม่มีอะไรครับตรงนี้ เป็นลูกเตะฟรีคิกครับ เอาละครับ บุญดี เตะสองลูกนี้ไป แหม เข้าตรงกรอบครับ เอาบอลออกมาครับตอนนี้
นี่
เอาบอลที่เจ้าเอิร์ธ
ได้เออสวย
นี่แล้วจี้มาครับ ติดบุญดี แหม นี่ จอมทักษะนี่ครับ เลื้อยไป แหม ติดน้องเอเชีย น้องเอเชียคืนประตูไปเลยครับ อ่ะ มาที่น้องตั้งใจ ดูเบียดแย่งโดยอาเล
ตั้งใจกับ
อ่า ออก ออกข้างไปครับลูกนี้
ตั้งใจกับไอ้บัสชุดตำแหน่งเดียวกัน
เป็นลูกทุ่มของสีเหลืองครับ น้องอาเลทุ่มออกไป ติด
ใจแล้วบีบ
ยังได้บอลอยู่ครับคืนมาที่ประตูครับอ้าวไม่คืนครับแหมสั้นไปหน่อยลูกนี้โดนยิง แต่โชคดีครับ บอลไม่เข้ากรอบครับ
ขยายมา กลางกลางเราหายแล้วนะน้ำเงินน่ะกลางหายเลย
อ่าน้อง น้องโฟมามาติดบุญดีอีกแล้วครับ
โดน
บุญดีอืมแหมหลักไม่ดีลูกนี้ ลื่นด้วยครับ โยนมาที่ แอร์บัสหรือเปล่าครับจำชื่อไม่ได้
แต่ตั้งใจเข้ากลางไปเลยตั้งใจ เล่นกึ่งกลางกึ่งแบ็กอะนั่นแหละ
เอาละครับภูผา
แหล่งกลางเรามันหลายตัว
ส่งบอลมาที่ภูผาภูผาเข้าไปแย่ง พอไปแย่งอีกทีนึง ลบไม่ได้ครับลูกนี้
เดิมเลยว่าขยับหาช่องหน่อยช่วยเกมรับขึ้นด้วย
บอลออกข้างไปครับ ยังได้ลูกทุ่มครับ
กลางเขาแน่นเลยเลยว่าอ่านดิเห็นเปล่า
สีเหลืองครับ ทุ่มออกไปติดบุญดีอีกแล้วครับเอาลูกนี้
เสร็จแล้วเอิร์ธเสร็จ เชื่อมเลยเชื่อมเลยเอิร์ธวิ่งแล้ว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 สวยเอิร์ธ
ยังไงครับลูกนี้ เปิดบอลออกมาอือหื
เบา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 
อ เจ้าเอิร์ธกะชาร์จหน้าประตูเลยครับลูกนี้ ดีว่าติดผู้รักษาประตูออกมารับได้ทันครับ
ดีเลยว่าสวยแล้วเกียร์ลูก
จ่ายออกมาสั้นๆมาที่น้องบุญดี ไม่เหลือยแกเหลือยสุดยอดครับ
อ่า
จอมทักษะนะครับนี่ โอ้ดึงออกมาไม่ดีเท่านั้นครับเจ้าเอิร์ธได้เอิร์ธซัดลูกนี้เรียบร้อยครับ
เสร็จเอิร์ธ ดีเอิร์ธรัว เยี่ยมมาก
อ่าครับลูกนี้เป็น เขี่ยกันใหม่ครับ บอลอยู่ที่ภูผาคลุกคลิกคลุกคลิกทำอะไรไม่ถูกแปรออกไป ทางด้านขวาครับ ไม่ทันแล้วครับลูกนี้ บอลออกด้านข้างเป็นลูกทุ่ม โดย
เดี๋ยวว่ายืนให้ได้เปรียบเลยว่ายืนให้ได้เปรียบฉีกออกมาอย่าให้เขาประกบ
น่าจะเป็นอาเลครับ ทุ่มออกมา ติด อ่ะภูผาเข้าไปแย่งครับ ไม่มีอะไรลูกนี้
เออเลยว่าเรียกบอลเลยว่าเรียกบอล
โยนบอลออกมา มาที่ใครเอ่ย
ตาเล่นเลยพุทธ
อ่ะบุญดีเอาไปกินอีกแล้วครับลูกนี้ไม่แกเก็บกินเกลี้ยงเลยครับยิงอืมติด
พุทธช่วยเกมรับด้วย นี่ถ้าโกเด็กก็ไม่เหลือ
แต่เป็นรุ่นรุ่นเดียวกันประตูเป็นประตูนี่โดนอาจจะโดนแกไปหลายลูกแล้วครับลูกนี้ อ้าวเบียดแย่งกันอยู่ บอลยังออกมาได้ครับ เป็นลูกทุ่มทุ่มมาที่ภูผา
เสื้อเหลืองยืนเต็มเลยว่ะ
อ่ะ ภูผา ง้างสับไกลไหมครับลูกนี้สับไกลแม่หลักไม่ดีครับลื่นอีกเหมือนกัน
ฮัลโหล
มาอีกช็อตนึงครับลูกนี้
โอ้ย กองหลัง
ครับผม
ภูผาเข้าไปแย่ง
เยี่ยม พุทธ
มาที่ภูผา
พุทธช่วยเกมรับด้วยพุทธ
ภูผา
เดี๋ยวเอ่อ
สลัด
พุทธช่วยเกมรับด้วย
ไม่ได้ครับลูกนี้
เอ่อ you you wait นะเดี๋ยว
มาที่อาเล
I call back โอเค
เอาอาเลจับบอลได้ลูกนี้ เปิดออกมาทางหน้าประตู
ลุยพุทธลุย
แหมหลุดออกมาหมดเลยครับลูกนี้
ลุยลุยพุทธลุย
บุญดี บุญดีดึงซ้ายดึงขวา นี่เจ้าเอิร์ธ ออกมาได้ครับลูกนี้เอาถูกเจ้าภูผาพลิกบอลกลับมาได้อีก
เรียกบอลรอเลยพุทธ สู้กันสู้กันดีเว้ย
มาที่บุญดีอีกทีนึง ที่จ่ายออกไป ยังได้บอลอยู่ ติดมาที่น้องตั้งใจครับ
โทษเพื่อนด้วยไปแล้วเรียกเรียกบอลเรียกบอล
น้องตั้งใจถูกเบียด
เรียกบอล พุทธมาพุทธมา
เบียดไปอีกที ยิง ไม่ ไม่เข้ากรอบนะฮะลูกนี้
ได้ได้เราเราได้ทุ่ม บัสบัสบัสไอ้บัส บัสโชว์ลูกเตะมุมหน่อย
มาเตะมุมครับลูกนี้
เข้ามากลางหน่อยเขาเวอร์เข้ามากลางหน่อยโอ้โหเราบีบออกปีกหมดเลยหลุดกลางก็หลุดเลยแล้วนะ
สมัยก่อนในไลฟ์สดนี่ยังไม่ค่อยมีครับ ก็ถ่ายจากเอากล้อง GoPro บ้างอะไรบ้างถ่าย
เอิร์ธยิงเอิร์ธยิง
นะครับก็เก็บภาพลูกนะครับผมก็ไปนั่งข้างสนามก็เก็บภาพลูกเล่นฟุตบอลติดมาด้วยคราวนี้ไม่ได้ไม่ได้เอาไปใช้ประโยชน์อะไรก็เอามาเผยแพร่ครับเผื่อจะ
ดีเอิร์ธดี ดีเอิร์ธ ยังไม่จับเซ็นสัญญาเลยเดี๋ยวต้องจับแล้วนะ
ได้ได้ได้ระลึกนึกถึงกันนะครับ อ่ะบอลอยู่ที่เอาแย่งกันเองซะแล้วครับอ้าวภูผาเอาบอลไปได้จะอ้าวไม่รู้กันครับ
สิบเอ็ดกับตันนะนะเซ็นแล้วเรียบร้อยเอาละ
ออกข้างไปเลย เป็นลูกทุ่มของสีฟ้าครับ ทุ่มออกมา ติดเจ้าเอิร์ธ เจ้าเอิร์ธเอาอีกทีเดียวแม่เตะอีกทีนึง
ทีเดียว
มาที่อาเล
สวยเอิร์ธได้แล้วไปว่าฉีกเลยไอ้ว่าฉีกไอ้ว่าฉีก
เอิร์ธไปแล้วครับตรงนี้ บินเดียวไปแล้วครับ เตะยิงโอ้โหยิงมาติด
โอ้โห
พาเข้าไปล้วงครับตรงนี้
เข้าเข้าเข้าช่วยหน่อยช่วยหน่อยเนี่ย
ล้วงออกมา
พุทธ
เดี๋ยวแม่ คลุกคลิกคลุกคลิกเอาอาเลมาช่วยทันครับลูกนี้ จ่ายออกไป ติดเหมือนกัน น้องปันใช่ไหมฮะน่ะ
เฮ้ยดีกับตันดี
แม่เสียบอลครับมาที่น้องโฟ นี่ก็จอมเลยเหมือนกันครับลูกนี้
ดีพุทธมาเก็บลุกแล้วพุทธให้โอ้โห
มาอ่า เสียดายครับลูกนี้
โอเคโอเคพุทธโอเค ช่วยเกมรับหน่อยเกมรุกโอเคแล้วช่วยเกมรับหน่อย
เก่งๆกันทุกคนครับตอนนั้นเนี่ยถือว่าโอ้โห
ต้องกระตุ้นพุทธให้วิ่งหน่อยเพราะปกติวิ่งออกไปนะพุทธ
จัดจ้านกันทั้งนั้นแหละครับ เดี๋ยวทุ่มครับ ของสีเหลืองมาที่บุญดีอีกแล้วครับบุญดี บุญดีเลี้ยงเดียว
โอ้โหบุญดีเยี่ยม
มาไม่ทันแล้วครับยาวจับยาวไปหน่อยฮะ เตะออกมาอีกทีนึง
ดี ไปแล้วเอิร์ธติดเครื่องติดเยี่ยมมากไป
มาที่เจ้าเอิร์ธอีกแล้วครับมาอีกแล้วเดียวมาอีกแล้วครับ
cover มาเดี๋ยวว่าวิ่งไปนี่
ยัดเข้าไป
โอ้
โอ้โหนี่คือไงฮะแหมกล้องตามไม่ทัน ไม่น่าจะไม่น่าจะรอดหรือว่ายังไงฮะ อ้าวลูกนี้ ไม่ได้ประตูฮะ บุญดี เตะเข้าไปใน
เลไม่ฉายเลไม่ฉาย
กลางเลยครับ
เลไม่ฉายแล้วเลเยี่ยมมากเล
ติดที่อาเลอาเลจ่าย
สวย
ยิง ยิงแม่ไม่เข้าครับลูกนี้
สวยเลย
จะเริ่มหมดแรงแล้วครับภูผา จะมีก๊อกสองหรือเปล่า มาช็อตนี้ครับ มาที่ภูผา ออกบอลติดที่เจ้าเอิร์ธแล้วครับตรงนี้ เอาภูผาเข้าไปแย่งอีกทีนึง ลูกยังไม่ออกครับ เตะอัดเข้าไปโอ้โห ตอนนั้นแกบ้าพลังหรือเปล่าฮะนะ
ไม่เอาเอิร์ธอยู่นี่ก็สุดยอดแล้วนะ
เป็นลูกทุ่มของสีเหลืองครับ
ยอดอ่ะ แข็งดีพี่ สวย
บอลคลุกคลิกกันอยู่
กล้าเล่นพุทธกล้าเล่น
เอ้า มาที่เจ้าเอิร์ธอีกแล้วครับ
มาแล้ว
อาเล เจ้าเอิร์ธคืนหลังไป
สวย ไป
บุกขึ้นมาอีกทีนึงครับเป็นลูกทุ่มของสีเหลืองครับลูกนี้มาที่ภูผา
เกมรับหน่อยลูก
ทำยังไงดีครับจ่ายออกด้านซ้าย แหมมัน มันห่างตัวเพื่อนไปหน่อยครับ ตัดมาช็อตนี้ครับ
ดี
น้องอาเล มาที่บุญดี
เอเชียดีเลย
บอลดีแย่งบอลกันอยู่ลูกนี้ โอ้โหแม่มีดึงนิดหน่อยครับ มาที่ภูผา ภูผาล็อก เทิร์นบอลกลับอีกทีนึง
สวยเชีย
จ่ายเอาไว้แม่ติดครับ มาที่น้องตั้งใจ
แอบัสแอบัสไปไปไปเร็วกว่า
อืมไปแล้วครับลูกนี้
ดีมากก้าง่ายจบเลยทุกอย่างจบเลย
อาจจะมาที่ภูผาครับ ให้น้องบุญดี
แล้วหลังหลุดแล้วนะเขามาเป็นแผง
มาแล้วบุญดีส่องอีกแล้วส่องอีกแล้วอืมไม่ตรงกรอบครับ เป็นลูกเตะจากปากประตูครับ เกี่ยบอลออกมา สั้นๆครับเซตบอลขึ้นมาแหม่เกือบถูกตัดได้ครับลูกนี้ ยิงก็ออกหลังอีก อ่ะมาดูช็อตน่าจะเป็นช็อตสุดท้ายจะสุดท้ายแล้วครับจะหมดเวลา ผาเลี้ยงบอลไปจ่ายให้กับอาเล โดนสกัดตั้งใจสกัดไว้ได้ครับ มาที่ภูผาเตะยัดเข้าไปติดครับมาที่เจ้าเอิร์ธ เจ้าเอิร์ธมาอีกแล้ว บุญดีจิ้มออกไป เจ้าเอิร์ธไม่รอช้าแล้วครับทุ่มมามา น้องพุทธด้วยฮะผมจำไม่ได้ครับปัจจุบันนี้ก็แยกย้ายกันไปอยู่ตรงไหนบ้างไม่ทราบ เอามาที่น้องตั้งใจครับ
ตัวบอลเราเพียบเลย ตัวบอลเราเพียบเลย
ดูจะไม่เอาแล้วครับภูผา หมดแรงแล้วฮะไปแล้วครับลูกนี้ติดประตู
เติ้ลมาเลยลองเปิดหน้าขึ้นมาเลยเติ้ลไปเลยเลยว่า
เตะไม้ทีนึง
เด้งแล้วเด้งแล้วเด้งแล้ว
โอ้โหแม่จับบอลไม่อยู่ครับลูกนี้มาที่เจ้าเอิร์ธอีกแล้ว เตะอัดเข้าไปยิงนะครับตรงนี้
ไปไอ้บัสไอ้บัสฉีกไปไอ้บัส
ไม่ได้ครับ มาที่แอร์บัสแอร์บัสจะไม่แอบคืนหลังน้องสุดท้องมาฮะนี่ น่าจะห้าหกครับแหมเสื้อแกห้าหกนะ นอกนั้นจะเป็นห้าห้ามีห้าหกผสมอย่างที่ว่าแหละครับ
พอพี่โอนเขาติดธุระ ยังไงก็ไม่ต่อยแล้ว
หาแล้วครับน่าจะ สุดท้ายท้ายสุดแล้วครับลูกนี้ ถูกผาก็เดิน
ดูตัวดูตัวอย่าไปอย่าไปมองตัว
จับบอล
เปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลยเอิร์ธเยี่ยมมากเอิร์ธเยี่ยม
คืนสั้นๆ เตะ ทิ้งมาเลยครับ
ทีเดียวนะเชียร์ทีเดียวเคลียร์ ไปเลยลงลงเป็นแผงเลยลงมาช่วยก่อน
เอาละครับหมดเวลาครับสกอร์ไม่ทราบว่าเท่าไหร่
เดี๋ยวว่าลงมาช่วยก่อนกลางเขาเพียบเลยเห็นเปล่า
นะครับก็นี่คือแมตช์แรกนะครับสำหรับ
เดี๋ยวว่าช่วยหน่อย
ภูผากับ Futboy ครับ แล้วติดตามคลิปใหม่กันต่อครับ สวัสดีครับ